มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะเว้ย ปิงอาจจะเยอะหน่อย ทีมเราเอ้ย
เฮ้ยอืม
อีหยังวะ
ทำไมเป็นงั้นวะ
โอเค ฮู้ฮู้ โอเค สามเครื่องฝั่งเรา
ฟังฟังผีเหรอ
เออฝั่งผี <laughs> เดี๋ยวฝั่งเราเฉย โอ้ย โอ้โหกูตั้งเครื่องอยู่อีเวนเอ้ย
เบลเหรอ
เบล โอ้ยซูเปอร์แมนยังไม่มาไอศูนย์วิเย้ โอ้โหกูโดนสองดีฟรี ไอ้ เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ย เขียนยาอยู่แล้วเมื่อกี้ กูฟ้าละไปทำงานเลย
เฟด
สามคน
ครับผม ร่างคน
มึงทำอะไรอยู่ล่างคนวะฟาร์มของเหรอ
ไม่ไม่วิ่งมาจากกลาง
เดี๋ยวกูก็อยู่ล่างคน
เฟด ทิ้งไปแล้วไปล่างกลาง
เอาเครื่อง โหข้างล่างข้างล่างคนไม่มีคนเอาทูบไปด้วย เล่นอะไรกันวะกูงงวะ ใช้เวลาแบบไม่คุ้มค่าเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยผมเอาธูปไปตั้งเครื่องนั่นแหละ เครื่องที่ตั้งอยู่เครื่องเดียวตอนเนี้ย
ผีอยู่ชั้นบน เป็ด อยู่ล่างกลางอยู่ล่างกลาง วับ
เป็ด เอายาม หมอทู่พี่มาแล้วเดี๋ยวไปปักเครื่องบนผีเอง ตาย
เหนื่อยแล้วงานเนี้ย ได้ยาสวย
ได้ยามอยู่
เฮ้ยเอากู
ชุบอยู่
ชุบเลยชุบเลยน่าจะตามกูสุดเห็นกูถือยา
อืม สวดไปยามเฮียปั๊มยาแล้วไปสวดมา
เออ ผมยาด้วยเหรอยามอ่ะ
ใช่ใช้แล้วน่ะ เฟด
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเฟดอ้อมอีกทางหนึ่งตีกู ได้ดิมา
ได้ปั๊มยาอยู่ไม่เป็นไร
อัดกับกูหน่อย
กูต้องตั้งเครื่องเลย ยามสวดอยู่เปล่ายาม
เฟด
เฮ้ยพยายามสวด
ทิ้ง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 
ยามออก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  แม่งเล่าจากเครื่องได้ปะวะเนี่ย แดงอีกแล้ว อ้าฮะ วาร์ปด้วย เล่นอยู่บนฝั่งผีมั้ง เฮ้มันโดดจุกเด็กเป็นวะ เฟดนะ
อืม กำลังเอาตะปูไปปักเครื่องบันได
ครับผม ครับผมร่างกลาง ตามอยู่ กำลังมาบนกลาง
เฮ้ยโอ้โห
มาแล้ว
ล่างกลาง มึงต้องลากไปเล่นฝั่งบนด้วย
เฟดเฟด
โอ้โหเอากู
ไปบันได
ตามกูนะ ปั่นเลยปั่นเลยนิวขอร้อง
ปั่นอยู่
โอ้สามร้อยหกสิบองศาเซลเซียส หวยเอ้ย ไล่กูลูกเด็กบ้านเรา เฟด น่าจะทิ้ง
พยายามตาย
เออ สองคน
วาร์ปหาผม
โอเค
บนเดี๋ยวไปลากลากลากไปบนคน ตามอยู่ เฟด
สวดอยู่
เฟดเฟดเฟด
ไปไปกูไปเครื่อง
ทิ้งละ
ตามกู กูพากลับไปล่างคนกูพากลับไปล่างคน
วาร์ปคิว
ตามนะ ต้องตี ไม่ตีเจ็บ
ใช่ต้องตีมัน ไม่ตีเดี๋ยวมันเฟดมาหาผม
ลงปวดนะ ฟังตู้ เฟดมั้งเฟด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  หกนาทีเย้ย
อยู่ผม เดี๋ยวลากไป บนฝั่งคน
ได้ลากมาทางบนใช่ไหม
เดี๋ยวลากลงทางล่างให้ จะได้ไม่ผ่านบันได
กูสวดบันไดนะ
ได้ ตามอยู่ ตามอยู่ วาร์ปหาผม
เย้ย
ตัดเฟดได้ ไม่ไม่ไม่ไล่แล้วไม่ไล่แล้ว เดินไป เดินไปไม่มีเฟด
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มาล่างหรือบนมาล่างมาล่างมาล่างกูพาขึ้นบนกูพาไปทางบนวิ่งทางล่างไปเลย
ไม่มันมันเดินมันเดินมันเดินไป อืม
เฟด ตีกูแต่ไม่โดน จูให้
ตรวจอยู่เครื่องรูล่าง
เออ เฟด ทิ้ง
อืม
มึงวิ่งทางล่างนะกูจะวิ่งทางบน
ได้ผมวิ่งทางล่าง ตามอยู่ล่างคน
โอ้
เฟดทิ้ง ไปบันได
มาหากูมาหากูมาหากู เอาเฟดเจอกูทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งเอาอยู่ บน ทิ้ง วับนิววับเอากูวับเอากู
โอเค
กูขังมัน ไปนะนิวไปนะเฟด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  โอ้ยเฮ้ยมึงเล่นอย่างนี้
ได้ได้อยู่ที่ยังไม่ออกเฟดนะ หาผมล่างกลาง ยังไม่ออกเฟด ยังไม่ออกยังไม่ออกอยู่ล่างกลาง ฟาร์มของน่าไม่ออกเฟด
เฮ้ยโอ้โห ชิดตัวกูแต่ไม่โดนกูกูไม่โดนฟรีกูไม่โดนฟรี วิ่งหนีอยู่ ตามนะตามอยู่นะ
เฮ้ย สดอยู่
ขอแบบเร็วๆ ทิ้ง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 นิ้วทิ้งทิ้งทิ้งเฟดแล้วเฟดแล้ว
ได้ เครื่องรูเก้าเก้า
โอเค ขออีกเครื่องนึง เครื่องวันไหนกูจะเก้าเก้าแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตัดเฟดได้ ขึ้นบันไดอีกฝั่งมาตามอยู่
ขึ้นชั้นสองเหรอ
ใช่ขึ้นชั้นสองมาฝั่งนี่ คนของคนของคนตามอยู่ ทิ้งทิ้ง เฟดไปเฟดไป
กูลงทางล่างนะ วิ่งทางล่างมาตามกู
ได้
เฟด
โอ้โหเหี้ยอะไรในมือไอ้สัตว์
โอ้โหกูบอกกูลงแล้วกูบอกนะกูบอกนะว่ากูมาชั้นล่างอ่ะ มึงน่ามึงน่าจะสวนไปชั้นบนเลยเว้ยอันนี้เสียเวลาสองนาทีแล้ว
ได้ฟาร์ม เฟดอยู่อะไม่ยอมออก
เอากู อยู่กลาง กลางล่างเนี่ย
ข่วยเอ้ย แม่ง skill check ขึ้นอีก
เฮ้ยอยู่อยู่ชั้นบน เฮ้ยตีกูโอ้โหเกือบโดนกูลงชั้นล่างนะกูลงชั้นล่างนะ
ได้ผม
กลับไปกลับไปกลับไปไปเครื่องบันไดกลับไปเครื่องบันได สวนเลยเร็วสวนเลยสวนเลยสวนเลย เฟดเฟดนิ้ว
เฟดเฟดอยู่บันได ผมไปสวดข้างบนผี
เฟดตีกูอยู่เนี่ย มันเฟดเข้าเครื่องบันไดเว้ยสวนเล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 ย
ใช่เหลือเหลือมันจะเก้าเก้าครบแล้วพี่ตอนเนี้ยเหลือบันไดมันประมาณเก้าแปดเก้าห้า
บันได ไม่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 บันไดเก้าห้า
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเหลือเครื่องนั้นอะเครื่องเดียวละ
เหลือเครื่องเดียวเหรอ
ใช่เครื่องเดียว มันเฟดอยู่นะเฟดเดินไปหาบันได
เสร็จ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 เร็ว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 ติดเลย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 
บันไดเป็นบันได
คุยอะไรที่
มียาอันหนึ่ง อยู่ตรงข้างบน
เอาเลือดกูไม่ขึ้นนิว
เดี๋ยวไม่ยังไม่ติดเลย
อ๋อมันยังไม่เสร็จ
วาร์ปหาผม
ปั๊มด้วยไอ้สัตว์
ล่าง ล่างผีล่างผี
เดี๋ยวกูมีคำสองตีได้ปะ
ไม่ไม่มีตัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
กำลังกำลังขึ้นทางบันไดของผี
บันไดของผี
ไม่ตาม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 
โอเคโอเคโอเค กูอยู่ล่างกลางกูอยู่ล่างกลางกูกำลังพยายามฟาร์มอยู่ไปอยู่กูล่างกลางนิว
ได้หาของอยู่
กูกำลังไปมึงมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอยู่ไหน
จูแบบ อยู่ฝั่งผีบันไดตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ยืนนิ่ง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 เอาออก
อ๋ออ๋อโหสว่างเกินเฮีย
สว่างเฮี้ยพวกกูเล่นขนาดนี้เลยนะไอสัตว์ ขอบคุณ follow ใหม่นะครับ เอ้ยนี่พวกกูเล่นสองคนเลยนะ โอ้โหพวกกูพยายามขนาดนี้มึงก็น่าจะแบบสู้กูหน่อยดิวะ โอ้โหแม่งเสียชื่อโรเซ่แบ็คพิงค์หมดเลย
เปลี่ยนชื่อไปเฮีย
เออเฮียเสียชื่อโรเซ่กูหมดเลย เดี๋ยวกูต่อย โมโห ไม่ได้โมโหที่มันออกโมโหที่มึงตั้งโรเซ่แบ็คพิงค์แล้วมึงเล่นอย่างเงี้ยไม่ชอบ <laughs> ดูเดือดเลือดพล่าน